ผมสวัสดีครับผมอันนี้เป็นก้อยขมเนาะ ก้อยขมซอยห่างๆกับขมจัดเลยบ่อย
ผมพอดีครับ
ขมกลาง ก้อยขมซอยห่างๆขมกลางนะครับเผ็ดจัดนะครับไปดูกันใส่ถ้วยได้เนาะ โอ้ตอนโคโลเทเลเลยสวัสดีจ้าน้องลามือนี่ มีมือนี่บ่เบิดบ่เบิด ยังบ่ทันได้เบิดมาเร็วได้อยู่ ซอยห่างๆเป็นสับห่างๆพี่น้อง อ่าเป็นเผ็ด อ่าเป็นเผ็ดเผ็ด เผ็ดจัดเนาะ เผ็ดจัด ขมกลาง เผ็ดจัดขมกลาง หนึ่งสองสามพี่น้องเผ็ดจัดขมกลาง ใส่เลือดได้เหมือนกัน ใส่เลือดได้ ก้อยขมซอยห่าง หนึ่งสอง
จิมมี่อันนี้แสบมันหรือเปล่าเนี่ย
ชิมบอ
ว่าครับได้เลย
ชิมได้เลย
ติดตามเจ้าอยู่
โอ้ที่ตามยุขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ครับผมก้อยขมซอยห่างๆพี่น้อง ผมสำไดห่างสำไดครับ ต้องลองว่าสั่นนะครับพี่น้องเป็นพอชิมเลย ครับสวดคือเก่าครับซอยห่างซอยทีซอยเร็วๆกระสวดจน